แต่ละวันก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไป นะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ยังติดตามรับชมอยู่นะครับแล้วก็ส่งคำไว้อาลัยมาให้กับพี่โรเบิร์ตสายควันนะครับ
ก็ที่ผ่านมานะคะด้วยความที่ครอบครัวของเรานะคะอาจจะ ไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะเพราะว่า พ่อกับแม่ก็แยกทางกันตั้งแต่เราเล็กๆนะคะแต่ว่า เราก็สนิทกับพ่อค่ะเพราะว่าจะโทรหาแล้วก็ ไปมาหาสู่กันอยู่บ่อยๆ พ่อก็จะเป็นคนที่ ใจดีแล้วก็น่ารักค่ะคอยให้กำลังใจเราตลอด พ่อก็จะคอยสอนคอยบอกว่า ให้เราทำตัวดีๆวางตัวดีๆ แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างค่ะที่พ่อคอยบอกเราตลอด ที่เรารับรู้ได้นะคะแล้วเวลาเรามีปัญหาอะไรเราก็จะคุยกับพ่อได้ตลอด แล้วน้องใหม่
ก็เหมือนกันนะ
ปกติแกคุยอะไรกับ
พ่อเขาก็จะบอกว่าให้ดูแลตัวเองดีๆค่ะ ให้รักกันพี่น้องที่พ่อบอกนะให้ดูแลนะแจ๋วใช่
ไม่ให้ทะเลาะกัน
สุดท้าย
ครั้งสุดท้ายคือว่า เราอยู่ในเหตุการณ์ตลอดนะคะเพราะว่าเป็นคนมาดูพ่อตลอด พ่อก็จะเริ่มพูดว่าตอนที่เขาก็พูดมาตลอดนะคะว่าให้ดูแลกันแต่ว่าเหมือนเขาจะย้ำมากขึ้นว่าคอยดูน้องให้ดีๆนะพ่อเป็นห่วงน้องเพราะว่า น้องจะเหมือนกับว่ายังทำตัวเป็นเด็กอยู่คำพูดของพ่อนะคะพ่อก็บอกว่าอย่าทิ้งน้องมีอะไรก็ให้ดูแลน้องดีๆค่ะ
ใช่ส่วนมากพ่อจะบอกกับพี่
ตลอด
แล้วแล้วณตอนนี้รู้สึก
ตอนนี้ก็ครบเจ็ดวันนะคะที่พ่อจากไปจริงๆแล้วนะคะ ก็ มันก็ไม่ค่อยมันก็ไม่สาหัสเหมือนวันแรกที่รู้ว่าไม่มีพ่ออีกแล้วบนโลกใบนี้นะคะ แต่มันก็ยังรู้สึกในใจมันก็เหมือนใจมันก็ยังโบงโบงอยู่เนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าต่อไปถ้าเรามีปัญหาอะไรเราจะ บอกกับใครเราจะโทรหาใครใครจะเป็นคนที่ให้คำแนะนำกับเราอะไรแบบนี้ค่ะ
มีคำพูดอะไรที่เขาพูดกับเราบ่อย
บ่อยที่สุดก็ พ่อเขาจะก็จะบอกตลอดแค่ว่าเขาบอกว่าเราเป็นพี่ เราเขาไม่ค่อยห่วงเราเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับว่าเราดูแลตัวเองได้แล้วพ่อก็จะย้ำแค่ว่าให้ดูแลน้องให้รักน้องแบบนี้ค่ะ
กับหนูพ่อเขาไม่ค่อยได้บอกอะไรค่ะเขาก็จะบอกแค่นี้แหละบอกกับพี่ว่าให้พี่ดูแลแค่
ใช่เพราะเหมือนกับว่าพ่อมีอะไรก็จะชอบเหมือนโทรหาเราเป็นพี่อย่างนี้ค่ะเหมือนกับว่าให้เราเป็นคนเหมือนไปแบบบอกน้องอีกทีนึงดูแลน้องแบบนี้ค่ะ
สมมติสมมติถ้าแกฟังอยู่ มีอะไรจะบอกแก นะเอาเริ่มจากน้องก่อน
ก็อยากจะบอกว่าคิดถึงพ่อ คิดถึงทุกวันไม่รู้ว่ามันจะผ่านไปยังไงเหมือนกันต่อจากนี้
เอาไป
ก็อยากจะบอกพ่อว่า ขอบคุณแล้วก็ ขอโทษที่อาจจะขี้น้อยใจไปบ้างไม่ค่อยเข้าใจพ่อไปบ้าง แต่ว่ามาถึงวันนี้ก็รู้แล้วว่าพ่อรักเราสองคนมากจริงๆแล้วก็อยากบอกพ่อว่าไม่ต้องเป็นห่วง หนูสองคนรักพ่อมากๆให้พ่อไปให้สบายอะค่ะไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอีกเลย